จุลธาตุสำหรับพืชคืออะไร เราเคยชินกับธาตุหลักในปุ๋ยเคมีไม่ว่าจะเป็น N P K หรือว่าไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และก็โพแทสเซียมนะครับ แต่พอได้ยินคำว่าจุลธาตุซึ่งธาตุพวกนี้นะครับมันคืออะไรกันแน่ ว่าด้วยธาตุอาหารที่พืชจำเป็นต้องใช้เพื่อการเจริญเติบโตนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ สิบสาม ธาตุและมีอีก สาม ธาตุนะครับที่พืชได้จากอากาศ นั่นก็คือคาร์บอน ไฮโดรเจน และก็ออกซิเจนนะครับ ส่วนอีก สิบสาม ธาตุนั้นนะครับพืชต้องดึงขึ้นมาจากทางดิน ซึ่งธาตุเหล่านี้นะครับได้มาจากการย่อยสลายของอนินทรีย์วัตถุและก็อินทรีย์วัตถุหรือว่าฮิวมัสในดินนะครับสามารถแบ่งตามปริมาณที่พืชต้องการได้ สาม กลุ่มดังนี้นะครับ กลุ่มที่หนึ่งก็คือธาตุหลัก ซึ่งเป็นธาตุที่พืชต้องการมาก ได้แก่ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และก็โพแทสเซียมนะครับ และก็ธาตุต่อมาก็คือธาตุรองนะครับ ซึ่งเป็นธาตุที่พืชต้องการรองลงมาจากธาตุหลักนะครับ ได้แก่ธาตุแคลเซียม แมกนีเซียม และก็กำมะถัน ส่วนธาตุที่สามที่เรียกว่าธาตุเสริมหรือว่าจุลธาตุนั่นเองนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำความเข้าใจกัน ซึ่งเป็นกลุ่มธาตุที่พืชมีความต้องการในปริมาณที่น้อยมาก เมื่อเทียบกับธาตุหลักและก็ธาตุรองดังที่ได้กล่าวมานะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ ถึงพืชจะต้องการน้อย แต่ก็ขาดไม่ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งในกลุ่มจุลธาตุนี้นะครับประกอบไปด้วย แปด ธาตุด้วยกัน ได้แก่โบรอนนะครับที่จะช่วยในการสร้างสารอาหารควบคุมสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของเมล็ดพันธุ์ ช่วยในการออกดอกผสมเกสร ช่วยในการติดผล และก็เคลื่อนย้ายน้ำตาลมาสู่ผลนะครับธาตุทองแดงนะครับช่วยในการเจริญเติบโตของระบบสืบพันธุ์พืช ช่วยในการเผาผลาญอาหารของรากพืช และก็เป็นประโยชน์ต่อการใช้โปรตีนของพืช การสังเคราะห์แสง การสังเคราะห์คลอโรฟิลล์และก็กระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ คลอรีนนะครับที่จะช่วยในการกระตุ้นการย่อยอาหารสำหรับพืช มีบทบาทสำคัญกับฮอร์โมนพืชนะครับธาตุต่อมาก็คือธาตุเหล็กนะครับจำเป็นต่อการสังเคราะห์คลอโรฟิลล์และก็สังเคราะห์แสงด้วยนะครับ แล้วก็ธาตุแมงกานีสนะครับที่ช่วยในการทำงานของเอนไซม์มีส่วนประกอบของคาร์บอนไดออกไซด์และก็การย่อยไนโตรเจนนะครับธาตุต่อมาก็คือโมลิบดีนัมนะครับที่จะช่วยในการดึงไนโตรเจนออกมาใช้งาน และก็ช่วยในการสังเคราะห์โปรตีนธาตุสังกะสีที่จะช่วยในการสังเคราะห์ฮอร์โมนออกซินคลอโรฟิลล์และก็แป้ง ควบคุมการย่อยน้ำตาลของพืช เป็นส่วนหนึ่งของการทำงานของเอนไซม์และก็จำเป็นต่อการเปลี่ยนสภาพของคาร์โบไฮเดรตและก็ยังช่วยให้พืชทนทานต่อสภาวะแวดล้อมที่แปรปรวนทั้งร้อนจัดหนาวจัดได้อีกด้วยนะครับนิกเกิลเป็นธาตุอาหารที่สำคัญต่อเอนไซม์ทำหน้าที่ปลดปล่อยไนโตรเจนให้อยู่ในรูปที่นำไปใช้ได้ และยังช่วยในกระบวนการงอกของเมล็ดอีกด้วยนะครับ